มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดลิเก แล้วก็เด้งเด้งแล้วว่าไง แล้วก็เด้าเด้าเฮ้ยเขาเต้นกันอย่างนั้นได้ยังไงทุกคน ไปลองเต้นกัน ถึงเวลาทุกคนรอคอยสามสองหนึ่งติงแนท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 ปั๊บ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 ผู้หญิงคนหนึ่ง ไงต่อใส่ชุดธนครแล้วก็เต้น เฮ้ยเขาเต้นยังไงได้ทุกคน เราไปทดลองกัน ถึงเวลาทุกคนรอคอยสามสองหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งย่อเข่าแล้วโน้มตัวแล้วเด้ง เฮ้ยเต้นยังไงอะทุกคนเราไปลองเต้นกัน ถึงเวลาทุกคนรอคอยสามสองหนึ่ง โอ๊ยทำไม่ได้อยากเต้นยาก
ยายต้องถ่ายแล้ว
ถ่ายลูกเกอร์ยังยายสวย
โอ้ย รู้จักฟิลเตอร์ด้วยเขาเรียกฟิลเตอร์ไม่ใช่ฟิลเกอร์
ยังไงก็เหมือนกัน
อ่ะเรียกเหมือนกัน
เรียกเหมือนกันใส่ลูกเกอร์แล้วใช่ไหม
อ่ะใส่แล้วใส่แล้ว อ่ะใส่ฟิลเตอร์ให้แล้วพูดได้เลยไปเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะสี่แสนที่ติดตามยายขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอบคุณที่ชอบยาย อยากให้ยายทำอะไรคอมเมนต์มานะลูก ขวดสปอนเซอร์มาแล้วเทน้ำแล้วยังไงต่อ กระดาษเช็ดชู่มา แล้วก็เทสปอนเซอร์ เฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงทุกคนสปอนเซอร์ไม่หก เดี๋ยวเราไปทดลองกัน มีสปอนเซอร์มีน้ำเปล่ามีกระดาษเช็ดชู่ เทน้ำไม่ล้นไปเลย แล้วกระดาษเช็ดชู่ปิด แล้วก็เทลงไป ถึงเวลาทุกคนรอคอย สามสองหนึ่งเท เฮ้ยมันไม่หกเลย
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะ